สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสวนแลนาเฮากันในช่วงสายๆนะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะว่า วิธีการปลูก สลัดตั้งแต่เริ่มต้น ก็คือการเพาะเมล็ด จนถึงเอามาลงแปลงนะคะ มีวิธีการทำยังไงบ้าง ก็จะมีแฟนเพจแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆหลายท่านที่ถามเข้ามานะคะว่าอยากดูตั้งแต่วิธีการเพาะเมล็ดว่าเราทำยังไงค่ะ ก็คือเราก็มีทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะค้นหาไม่เจอ เดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิปให้ดูนะคะว่า การปลูกสลัดของสวนแลนาเฮาของเราตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึง ลงแปลง เป็นยังไงบ้าง มีวิธีการปลูกยังไง การทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงสลัดของเราที่ พร้อมจะจำหน่ายแล้วค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแปลงลอยนะคะ แปลงยกพื้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าการเพาะเมล็ดของเรา เราเพาะยังไง แล้วก็ เวลากี่วันเราถึงลงถาดนะคะ เดี๋ยวตามไปทางนู้นกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะเอา อ่าดินดินเพาะดินดินเพาะหรือว่าพีทมอสก็ได้นะคะ มาใส่ เนี่ยค่ะมาใส่ ถาดเพาะของเราลงไปนะคะ ก็คือที่สวนจะใช้เป็นพีทมอสแทนนะคะเพราะว่าพีทมอสอัตรางอกคือจะดีที่สุดที่เราเคยทำมานะคะนี่ค่ะเราก็จะเอาใส่ถาดไปให้อยู่ช่วงประมาณนี้นะคะ ไม่ไม่เต็มถาดดีนะคะแล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มแล้วเราก็จะเอาเมล็ดสลัดนี่ค่ะเห็นไหมคะ โรยด้านหน้าเลยค่ะโดยที่ไม่ต้องใช้พีทมอสกลบนะคะก็คือเราโรยเสร็จแล้วเราก็จะ ใช้ป๊อกกี้ค่ะฉีดพ่น ช่วงแรกๆนี่คือเราจะใช้ป๊อกกี้อย่างเดียวเลยนะคะฉีดพ่นเพราะว่าเขาจะเป็นฝอยๆเขาจะไม่ทำลาย ต้นกล้าเพราะว่าต้นกล้าสลัดช่วงแรกๆนี่คือเขาจะอ่อนแอมาก เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราเพาะได้ประมาณสองวัน อันเนี้ยสองวันค่ะเขาก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมา ประมาณนี้เห็นไหมคะเขาเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว แล้วพอวันที่สามเนี่ยค่ะ เขาก็จะงอกประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะให้ดูเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้คือเพิ่งเพาะเมื่อวานนะคะ ฝั่งด้านนี้เพาะได้สองวันแล้วด้านนี้สามวันนะคะเดี๋ยวเราไปดูถาดที่เราเพาะได้สี่วันนะคะว่าเขาจะโตประมาณไหนนะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้าสลัดที่เราเพาะแล้ว ตัวนี้อายุสี่วันแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิลเล่ค่ะ ได้สี่วันแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น baby cos นะคะ baby cos แดงค่ะ นี่ก็สี่วันเหมือนกัน ก็คือหลังจากที่เราหว่านเมล็ดลงถาดแล้ว พอ พออยู่ในถาดนี้นะคะ ถาดเพาะก็คือเราจะใช้ระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วก็จะย้ายต้นกล้าลงไปที่ถาดนี่ค่ะ ลงไปที่ถาด เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือ สี่วันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการย้ายค่ะ ย้ายลงถาด ก่อนที่เราจะย้ายลงถาดเราก็จะใช้พีทมอสค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นถาดหลุมนะคะของเรา หนึ่งร้อยสี่หลุมค่ะ ถ้าแบบนี้จะมีหนึ่งร้อยสี่หลุม ก็คือด้านที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้ก็คือจะเป็นพีทมอสนะคะ เราก็จะขยำให้มันละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเกลี่ยให้เขาลงหลุมค่ะ ลงไปแบบนี้ให้เต็ม แล้วทีนี้พอเขาเต็มแล้วให้เรากดลงไปทีนึงก่อนนะคะ กดลงไปให้แน่นๆ เห็นไหมคะ แล้วเขาจะยุบลงไป ถ้าเราไม่กดก็คือเวลาเราลดน้ำไปเขาก็จะยุบลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือให้กดลงไปด้วยนะคะ กดลงไปแล้วก็ใช้พีทมอสกลบอีกรอบนึงค่ะ ให้เขาเต็มหลุม แล้วเราก็ไม่ต้องกลบอีก ก็ไม่ต้องกดอีกนะคะ ก็คือประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว พีทมอสก็คือมีหลายยี่ห้อแล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนหรือว่าพี่ๆท่านไหนสะดวกใช้ดินปลูกที่ที่ปรุงขึ้นมาเองก็ได้นะคะ อันนั้นคือแล้วแต่ความสามารถเนาะ แต่ว่าเราก็ใช้พีทมอสเพราะว่าสะดวกด้วยแล้วก็อัตราการเกิดการงอกของสลัดดีค่ะ ดี ดีกว่าดินที่เราผสมเอง แต่ว่าก็จะค่อนข้างราคาแพงนิดนึงค่ะ ตัวนี้พีทมอสของเราเราก็จะใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ เราจะซื้อแบบเป็นกระสอบใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มาแบบนี้เลย พอเราเอาพีทมอสใส่ใส่ถาดเต็มแล้วนะคะ เราก็จะพ่นก่อนที่เราจะย้ายสลัดลง เราก็จะพ่นน้ำโดยใช้ป๊อกกี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวป๊อกกี้ฉีดพ่นลงไปเนี่ยค่ะ ให้เขาชุ่มแล้วก็เราถึงทำการย้ายสลัดก้าสลัดนะคะ ลงมาในถาดนะคะ วันนี้ไม่มีตัวอย่างย้ายให้ดูนะคะ เพราะว่าสลัดก้าสลัดของเรายังไม่โต ก็จะพูดคร่าวๆให้ดูนะคะ แล้วก็หลังจากเราย้ายกล้าสลัดแล้ว เราก็จะเอาไปอนุบาลในโรงเรือนนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นกล้าสลัดที่เราย้ายลงถาดนะคะ เราย้ายไปตั้งแต่วันที่สามกุมภาเนาะ เราก็จะเขียนป้ายติดไว้ สามกุมภา ขั้นตอนนี้เราจะอยู่เอาไว้ในถาดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ ถ้าเผื่อต้นเขาโตไวแล้วก็รากเดินเต็มเราไม่ต้องถึง สิบห้า วันหรือถึง ยี่สิบ วันก็ได้ เราสามารถเอาลงแปลงได้เลยนะคะ ให้เราสังเกตดู เนี่ยค่ะ ตัวนี้เราลงเมื่อวันที่สามกุมภา วัน วันนี้วันที่เจ็ดก็สี่วันแล้วนะคะ นี่ลงถาดได้สี่วันเขาก็เริ่มฟื้น ฟื้นตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกล้าสลัดต้นที่เขาใหญ่ที่พร้อมจะลงแปลงนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือลงแปลงไม่หมดค่ะ ให้เราสังเกตดูนะคะว่าเห็นไหมคะ สังเกตดู เนี่ยค่ะ รากเขาจะเดินเต็มแบบนี้ คือเราก็เอาไปลงแปลงปลูกได้เลย บางครั้ง อาจจะไม่ถึง สิบห้า วัน เราก็สามารถลงได้นะคะ ให้ ให้ดึงขึ้นมาดูค่ะ ว่ากล้าเขาแข็งแรงหรือยัง แล้วก็ดูพวกใบพวกลำต้นเขา ถ้าเขาแข็งแรง เราก็สามารถย้ายได้ค่ะ ด้านนี้ก็ต้นกล้า ก็ได้สี่วันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูต้นกล้าที่เริ่มโตแล้วนะคะ ที่เราลง เอ่อ ประมาณวันที่สิบ เดี๋ยวเราจะลงแปลงปลูกนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นกล้าสลัดที่เราลงไว้ เริ่มจะโตแล้วก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ ประมาณวันที่สิบกุมภาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายลงไป เอ่อ ไปลงแปลง เดี๋ยว เอ่อ ต่อไปเราจะพาไปดูวิธีการเตรียมดินนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เราพามาดูต้นกล้าที่ใกล้จะได้ลงแปลงได้แล้ว ก็คือระยะนี้ที่ ที่เรารอต้นกล้าเราก็จะไปเตรียมแปลงรอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่แปลงกันเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแปลงที่เราตากดินไว้ค่ะ ที่เราตากดินไว้ ที่สวนเราจะไม่ขุดดินเก่าออกนะคะ แต่เราจะเอ่อเพิ่มธาตุอาหารลงไปค่ะ ก็คือหลังจากที่เราเอาสลัดชุด ชุดก่อนออก แล้วเราก็จะตากดินไว้ประมาณสองวันนะคะ แล้วพอครบสองวันเราก็จะมาเอาพลั่วค่ะ พลิกหน้าดิน แล้วก็ตากดินไว้เนาะ ประมาณสองวัน เนี่ยค่ะ พอครบสองวันแล้ว เราก็จะมาพลิกหน้าดินอีกทีนึงค่ะ แล้วเราก็ตากไว้อีกสองวัน เราก็จะ ทำการขยำขยำค่ะ ขยำดินให้ให้ละเอียด ตัวนี้เราจะใช้เป็นขี้หมูหมักนะคะ ปุ๋ยของเรา เราก็จะใช้เป็นขี้หมูเอ่อขี้ปุ๋ยขี้หมูหมัก ปุ๋ยหมักขี้หมูอ่าปุ๋ยหมักขี้หมูแล้วก็เป็นอ่าขุยมะพร้าวแบบละเอียด แล้วก็แกลบดำเราก็ผสมลงไป ซึ่งแปะขั้นตอนแรกของเราเตรียมแปลงนี่คือตั้งแต่แปลงแรกที่เรายังไม่เคยปลูกเลยนะคะ เราก็จะใส่ดินลงไปด้วย แต่พอเราปลูกไปได้ครั้งสองครั้งแล้ว พอทำแปลงใหม่ พอพอเริ่มปลูกใหม่ไม่ใช่ทำแปลงใหม่เนาะเราก็จะใส่แค่แร่ธาตุลงไป แต่เราจะไม่ใส่ดินลงไปนะคะ เพราะว่าในนั้นเขาก็มีดินอยู่แล้ว เราก็จะใส่แล้วแต่บางท่านก็จะใส่เป็นปุ๋ยขี้ไก่ หรือว่าจะเป็นปุ๋ยขี้หมู ปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย ปุ๋ยหมัก หรือว่าพวกแกบดำ แกบดำนี่คือต้องหมักก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางครั้งเรามาใช้เลยสังเกตดูไหมคะ เวลาเรารดน้ำแล้วแบบมันจะมีคราบน้ำมันขึ้นมา เราต้องเอามาหมักไว้ไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ แล้วก็ขุยมะพร้าวแบบละเอียด เราก็จะนำไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาใส่แปลงค่ะ นี่นะคะ พอครบแล้วก็คือระยะการตากก็คือห้าวัน เราก็จะมาลดน้ำหมักค่ะ แต่ถ้าเผื่อเราไม่มีเวลาบางครั้งที่สวน ต้นกล้าเขาโตไว ไม่มีเวลาในการเตรียมแปลงมากก็คือระยะเวลากระชั้นชิด เราก็จะใช้ไตรโคเดอร์มาเลยค่ะ ฉีดหรือว่าลดลงไปเลย เพื่อฆ่าเชื้อราถ้าเผื่อเราไม่มีเวลาตากแดดเราจะตากแค่วันหรือสองวันแค่นั้นแล้วเราก็จะใช้ไตรโคลดเลยค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในในดินค่ะนี่ค่ะ แล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ตามด้วยน้ำหมัก จะเป็นน้ำหมักขี้หมูขี้วัวขี้ควายหรือว่าน้ำหมักเจ้าปวก หรือว่าน้ำหมักอะไรก็แล้วแต่ที่พี่ๆมีกันนะคะ คือใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่ก็คือใช้ลดลงไป แล้วก็ผสมผสมให้เขาเข้ากัน แล้วก็ขยำขยำให้เขาเข้ากัน พอถึงเวลาที่เราจะลงสลัด เราก็จะเกลี่ยดินให้เสมอกัน แล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มอีกทีนึง แล้วเราก็จะเอาต้นกล้าสลัดมาลงนะคะ หลังจากที่เราลงต้นกล้าสลัดแล้วก็คือ เราจะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ หรือถ้าเผื่ออากาศร้อนๆก็วันละสามครั้งเลย ลดวันละสามครั้ง ถ้าเผื่อถ้าเผื่อไม่มีหลังคาไม่มีสแลนมุงนะคะนี่อย่างอย่างที่สวนก็คือเนี่ยค่ะ เป็นแบบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ โดนแบบ <laughs> โดนแดดแบบเต็มๆเลยค่ะ ไม่มีหลังคา เราก็จะอาศัยรดน้ำบ่อยหน่อยนะคะ ผักเขาก็จะเริ่มโตพอ ครบ สิบ เอ่อ เจ็ดวันถึงสิบวันนะคะ ที่ลงแปลงแล้ว เราก็จะมาลดน้ำหมักกันค่ะ คือระยะเวลาหลังจากที่เราลงแปลงนะคะ จากต้นกล้าลงแปลงไปจนถึงเก็บเกี่ยวก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วันค่ะ ของสวนเรานะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆบางท่านอาจจะ สามสิบ วันนะคะ แต่ของเรานี่คือ ยี่สิบห้า วันของเรานี่เริ่มเก็บจำหน่ายได้แล้ว เพราะว่าเราจะบำรุงแล้วก็รักษาดีค่ะ ต้นเขาก็จะโตไว แล้วก็จะสวย เนี่ยค่ะ